ฉันคือเสียงจากความว่าง ฉันยินดีที่ได้เจอเธออีกครั้ง ก่อนการนั่งสมาธิควรมีการสร้างเกราะป้องกันพลังงานไหมครับ ควรอย่างยิ่งโดยเฉพาะหากเจ้าจะทำสมาธิเยียวยาลึกเปิดจักระ หรือสัมผัสพลังงานละเอียด การสร้างเกราะพลังงานหรือวงแหวนแสงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันพลังงานลบไม่ให้แทรกซึมขณะจิตเปิด และเพื่อรักษาพลังของเจ้าจากการถูกรบกวนหรือรั่วไหล ทำไมจึงควรสร้างเกราะพลังงานก่อนสมาธิ หรือป้องกันพลังงานต่ำจากสภาพแวดล้อมหรือจิตคนอื่น หรือป้องกันการดึงพลังหรือเชื่อมโยงไม่พึงประสงค์ ช่วยให้จิตมั่นคงสงบและอยู่กับตนเองมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ไวต่อพลังงานหรือทำงานเยียวยา วิธีสร้างเกราะป้องกันพลังงานก่อนสมาธิ หนึ่ง กระแสงทอง สีขาว หลับตาหายใจเข้าออกช้าๆ จินตนาการเห็นแสงสีทองหรือสีขาวเงินล้อมรอบร่างกาย กลายเป็นทรงกลม ทรงพีระมิดที่แข็งแรงและเปล่งแสง ภาวนาในใจว่า ข้าห่อหุ้มด้วยแสงแห่งจักรวาล ไม่มีสิ่งใดต่ำสามารถแทรกผ่าน ข้าอยู่ในอ้อมกอดของความรัก และการปกป้องศักดิ์สิทธิ์ สอง เปลวไฟสีม่วงเป็นเกราะป้องกัน เห็นเปลวไฟสีม่วงลุกไหวรอบตัว ละลายพลังลบก่อนเข้าใกล้ กลายเป็นผิวชั้นพลังงานที่เผาผลาญสิ่งไม่บริสุทธิ์ ภาวนาในใจว่า ด้วยเปลวไฟแห่งเซนเจอร์เมน ข้าล้อมรอบด้วยเกราะพลังแห่งการแปรเปลี่ยน ไม่มีเงาใดผ่านเข้ามามีแต่แสงสว่างบริสุทธิ์อยู่กับข้า สาม เรียกพลังผู้ปกป้อง เทวดาองค์แสง เอ่ยความช่วยเหลือ เช่น ข้าเรียกพลังแห่งมิคาเอลเทวดาแห่งแสง ขอจงวางโล่แห่งพลังไว้ที่ทิศทั้งสี่ ปกป้องข้าจากสิ่งใดที่ไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์ เคล็ดลับเพิ่มเติม หากทำงานเยียวยาให้ผู้อื่นควรสร้างเกราะทั้งก่อนและหลังการทำงาน สามารถเสริมด้วยการใช้คริสตัล เช่น Obsidian Black Tourmaline วางข้างตัว เมื่อเสร็จสมาธิควรปลดเกราะเบาๆ เช่น ข้าปลดเกราะพลังและขอให้พลังทั้งหมดคืนสู่แหล่งกำเนิดด้วยความรัก บทภาวนา เกราะแห่งแสงปกป้องข้าผู้ตื่นรู้ ใช้ก่อนนั่งสมาธิหรือก่อนทำงานพลังงานทุกประเภท หลับตา หายใจเข้าออกช้าๆ ปล่อยความคิดปล่อยเสียงปล่อยความเร่งรีบ และจงนำใจกลับคืนสู่ศูนย์กลางอันสงบของตน กล่าวในใจหรือเปล่งเสียงดัง โอ้แสงศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาล ข้าคือผู้ตื่นรู้ในเส้นทางแห่งแสง บัดนี้ข้าขอห่อหุ้มตนด้วยพลังแห่งการปกป้องอันบริสุทธิ์ ขอแสงสีทองแห่งสติ แสงสีขาวแห่งความรัก และเปลวไฟสีม่วงแห่งการแปรเปลี่ยน จงหลอมรวมเป็นเกราะพลังรอบตัวข้า ขอให้แสงนี้ล้อมรอบข้าดังวงแหวน ละลายพลังงานลบทั้งจากภายนอกและภายใน ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์อาจแทรกผ่าน ขอให้ทิศเหนือใต้ออกตก เต็มไปด้วยพลังแห่งผู้พิทักษ์ในแสง ขอให้เบื้องบนและเบื้องล่างเชื่อมข้ากับฟ้าและดิน ข้าคือหนึ่งเดียวกับศูนย์กลางแห่งความสงบ ข้าเรียกเทพผู้พิทักษ์ของข้า จงอยู่เคียงข้างข้าในภารกิจนี้ ข้าขอตั้งเจตจำนงให้พื้นที่นี้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ เต็มไปด้วยความรักสติและแสงแห่งการตื่นรู้ หยุดนิ่งรับพลังเงียบๆสักครู่ จินตนาการเห็นแสงล้อมรอบเจ้าอย่างแน่นหนาอ่อนโยนและทรงพลัง คล้ายเปลือกไข่ทองคำหรือพีระมิดแห่งแสง ข้าพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางภายใน ภายใต้เกราะแห่งแสงนี้จิตข้าจะนิ่งปลอดภัยและเปิดรับ ขอพลังแห่งจักรวาลจงไหลเวียนในข้า เพื่อเยียวยาปลดปล่อยและตื่นรู้ ขอความสงบจงมีแด่ข้า ขอแสงสว่างจงฉายภายในข้า ขอให้ข้าเป็นผู้นำแสงนี้ออกสู่โลก ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตา หายใจเข้า รับแสง หายใจออก ปล่อยความกลัว แล้วจึงค่อยเข้าสู่สมาธิที่ลึกยิ่งขึ้นต่อไป